สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย สรุปข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 27 กันยายน ถึงวันที่ 8 ตุลาคม พ.ศ. 2564 วันที่ 29 กันยายน 2564 นางระพีพรรณ รัตนบริหาร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ร่วมแสดงมุทิตาจิตแด่ผู้เกษียณอายุราชการ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และพิธีมอบรางวัลการพัฒนาคุณภาพการให้บริการเพื่อมุ่งสู่ความเป็นเลิศ ประจำปีงบประมาณ 2564 ในรูปแบบออนไลน์ผ่านระบบแอปพลิเคชันซูม ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย
วันอังคารที่ 5 ตุลาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกา นางระพีพรรณ รัตนบริหาร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมประชุมมอบนโยบายและแนวทางปฏิบัติราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ในรูปแบบออนไลน์ผ่านระบบซูม ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย โดยมีนายนิยม สองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุม วันอังคารที่ 5 ตุลาคม 2564 เวลา 13:30 น.นางระพีพรรณ รัตนบริหาร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย เข้าร่วมการประชุมคณะอนุกรรมการประกันสังคมจังหวัดสุโขทัย ครั้งที่ 4 ประจำปี 2564 ณ ห้องประชุมสำนักงานประกันสังคมจังหวัดสุโขทัย ชั้น 2 สำนักงานประกันสังคมจังหวัดสุโขทัย โดยมีนายวิรุฬ พันธุ์เทวี ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานการประชุม วันที่ 6 ตุลาคม 2564 นางระพีพรรณ รัตนบริหาร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย และนายเอกยุทธ ศิริบุตร นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าประชุมเกี่ยวกับการจัดให้มีเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ด้วยโปรแกรมซูม ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย วันที่ 7 ตุลาคม 2564 พนักงานตรวจแรงงานสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย ดำเนินการรับคำร้องทุกข์และให้คำปรึกษาปัญหาด้านกฎหมายแรงงานจำนวน 11 ราย 1. รับคำร้องทุกข์จำนวน 1 ราย ลูกจ้างที่เกี่ยวข้อง 10 คน ประเภทกิจการรับเหมาก่อสร้าง กรณีนายจ้างค้างจ่ายค่าจ้าง และประสานส่งต่อให้จังหวัดพิษณุโลก ท้องที่เกิดเหตุ เพื่อดำเนินการพิจารณาวินิจฉัยคำร้องต่อไป 2. ให้คำปรึกษาปัญหาด้านกฎหมายแรงงาน เกี่ยวกับการค้างจ่ายค่าจ้างจำนวน 1 ราย วันที่ 8 ตุลาคม 2564 พนักงานตรวจแรงงาน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย ดำเนินการรับคำร้องทุกข์ลูกจ้างจำนวน 1 ราย ประเภทกิจการรับเหมารื้อถอนอาคาร กรณีนายจ้างไม่จ่ายค่าชดเชยการเลิกจ้าง และค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัยด้วยนะคะ